ถ้าคุณดื่มคาราบาวแดงแล้วอยากเป็นผู้โชคดีแบบเขาเหล่านี้ เพียงแค่เขียน บีบ ส่ง มาที่ตู้ปณสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ทุกฝาที่คุณส่งมาถึงเราแน่นอน จับล้านครั้งที่ ยี่สิบ พุธที่ หก สิงหาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
การใช้ชีวิตของใบตองช่วงนี้เป็นยังไงบ้างไหนแชร์พี่ฟังหน่อยสิ
ค่ะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่เน้นสมหวังค่ะ เน้นสมมุติค่ะ สมมุติว่ารวย สมมุติว่าได้ทองล้านอะไรแบบเนี้ย
แนวทางก็ไม่ได้แนวคิดก็ไม่ดีถ้าใครอยากได้ทองล้านไม่ต้องสมมุติแบบใบตองแล้วก็ง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซมาร่วมกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ แน่นอนค่ะ คาราบาวเขาเป็นตัวจริงเรื่องจับจริง แจกจริง แจกมอไซค์ให้คนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพแล้วกว่า หนึ่งพัน คัน แจกทองล้านไปพลิกชีวิตแล้ว สิบเก้า คน
คาราบาวแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาท
ยี่สิบหกล้านบา ท ส่วนวันนี้ผู้โชคดีจากจังหวัดไหนภาคไหนจะได้รถมอเตอร์ไซค์สุด Limited Edition คันที่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เราไปลุ้นกันเล
เราไปลุ้นกันเล
ย
ย
มาหรือยัง ได้หรือยังผู้โชคดีของเรา มาไหม มาไหมจะเป็นใคร ใครจะเป็นผู้โชคดีได้แล้ว
โอ้ ยเข้าแล้ว
เย้
ผู้โชคดีก็คือคุณธงชัยเกิดกรูดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียน บีบ ส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด